สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลองทำ Spritz กินที่บ้านนะคะ พอดี ได้ของใหม่มา อันนี้มันเป็นเซตนะ อ่า Spritz ลองดูนะคะ มือใหม่ค่ะ พอดีเคยกินที่ตอนอยู่อิตาลีแล้วติดใจ เห็นเขาขายเป็นเซตที่นี่นะคะ ที่เยอรมันก็เลยลองดู เพื่อนสาวบอกว่าลองดูนะคะ มันมาอย่างนี้เลย นี่ มีอันนี้ อันนี้จะคล้ายๆคัมเปอรี่แต่ว่าคนละยี่ห้อเนาะ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้สีขาวนะคะ ลองดู แล้วก็ส้มก็ไม่มี <laughs> หาไม่เจอเอามะนาวแทนเนาะ ฝานมะนาวมานะคะ อ่า ทำแบบตามมีตามเกิดเนาะ แล้วก็แต่งแก้วนะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งก็ทำเองที่บ้าน โอเค ใส่ลงไปเลย น้ำแข็งนะคะ สภาพแม่ลูกอ่อนอยากกิน <laughs> ทีนี้ก็ ไอเคยมีที่เช็คกับที่ตวงทำเหล้าอยู่นะ แต่หาไม่เจอค่ะตอนนี้ หยิบอะไรได้หยิบไปก่อนเลย อ่ะ ใช้อันนี้แทนเนาะ ใช้แก้วช็อตแทนนะคะ เขาบอกวิธีไหมทำไง โอ้ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ใส่อย่างละช็อตแล้วกัน เออ ใส่นี้ไปก่อนเลยนะคะ โอ้ย memory ฉันจะหมดไหมเนี่ย ฉันจะถ่ายทันไหมเนี่ย อันนี้หนึ่งช็อต ใส่ลงไปเลย แก้วเธออยู่ไหนล่ะเธอ อ่ะ สีส้มนี่หนึ่งช็อต อืม แล้วก็สีขาว โอ้สีขาว ทำการเปิดก่อนนะคะ มันก็ปิดเหมือนแชมเปญอะเนาะ อ่ะ ทำการเปิดก่อนนะ อันนี้ไม่ต้องใช้ที่เปิดนะคิดว่า หมุนหมุนหมุนแล้วมันจะเด้งออกเองคิดว่านะ เหมือนเปิดแชมเปญทั่วไปนะ ไหนไม่เห็นเด้งเลย นี่ห่า เสร็จแล้วค่ะ ใส่หนึ่งช็อตนะ โอ้เป็นฟองจ้า อ๋อ คิดว่าคงเทใส่เลยแล้วกัน เทใส่เลยแล้วกันจ้ะ เทใส่เก็บครึ่งหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็ใช้อะไรคนดี ใช้ช้อนคน นี่ไงที่คนก็ซื้อมาอยู่ อุปกรณ์นะ เคยมีนะแต่ย้ายบ้านบ่อย หายบ้างหาเจอบ้างไม่เจอบ้าง อ่าโอเคนะคะ ชิมดู หุยอร่อยเลยอ่ะ อร่อย แต่เข้มไปหน่อย แต่แบบ สุดยอดเลยค่ะ นี่ Spritz ทำเองที่บ้านจ้า เดี๋ยวเรามาชิมก่อน ชิมแต่ละอย่างก่อนอืม ลองชิมเฉพาะอันขาวๆดิ อืม แชมเปญทั่วไปนี่เอง ก็ ซ่าๆ หวานๆนิดหน่อย สีแดงก็เหมือนคัมเพรี่อ่ะ อืม อืม เหมือนกินกับคัมเพรี่ orange อ่ะ เหมือนกินกับน้ำส้มอะไรเงี้ย ได้ได้ผ่านผ่าน โอเคเลยจ้ะ ได้ละ อืม อร่อย เสร็จแล้วจ้ะ นี่นะ อย่าลืมนะ นี่เขาขายคู่กันถูกมากเลย เท่าไหร่แปด แปดยูโรกว่าๆนะ อืมเลิศ ไม่จัดอีก โอเค แค่นี้นะคะ นี่ทำเองที่บ้านจ้า บ๊ายบาย